เคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองและไม่ขัดสน นมัตถุ อาจาริยสะขอนอบน้อมแด่ครูบาอาจารย์ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคว่าเออทำยังไงทำให้เราเนี่ยมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ไม่ได้ลำบากขัดสนนะครับ หลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยก็เคยบอกว่าถ้าเราอ่ะที่บ้านเนี่ยมีพระประธานนะครับ หรือว่ามีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยให้เราอ่ะทำแบบนี้ ส่วนผมเนี่ยผมก็ทำมานานแล้วนะครับ ก็คือเราจะมีเบาะ ซื้อเบาะนุ่มๆอย่างเงี้ยครับ เอาไว้แล้วก็มีผ้ากาบหนึ่งผืนนะครับ ผ้ากาบเนี่ยเราก็จะเก็บไว้เฉพาะห้ามไปใช้เองนะครับ เราก็จะปู อย่างที่ใดก็ตามเนี่ยมีพระพุทธรูปสำคัญหรือว่ามีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเทวดาตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมาแล้วก็มาบูชามากราบไหว้เป็นที่อันเป็นมงคล และจะทำให้สถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีเทพเทวดาปกปักรักษานะครับ อย่างพอเรานะครับวางผ้ากาบแล้วก็วางผ้าปูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยขัดสักเคนะครับ ก็คืออัญเชิญเทวดาตามบทชุมนุมเทวดา แต่ว่าเราจะตัดตอนไปก็คือตัดช่วงธรรมัสสวนกาโลอายัมพทันตา เพราะว่าเป็นช่วงที่บอกว่าให้มาฟังธรรม แต่เราไม่ได้ต้องการให้ท่านมาฟังธรรม อัญเชิญให้ท่านมาเพื่อที่จะ บูชา แล้วก็กราบไหว้พระพุทธรูป แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ ถ้าหากเราทำแบบนี้ทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำนะครับ หลังจากสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว เราปูที่นั่งแล้วเราก็วางผ้ากาบ แล้วเราก็อัญเชิญเทวดานะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ชีวิตเรานะครับก็จะไม่ขัดสน แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง ให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับ ลองพิสูจน์ดูว่าจริงหรือไม่นะครับ